สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวเอามาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องราวของทนายสาวชาวอังกฤษนะครับซึ่งเธอเดินทางมาเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ย ลาออกจากอาชีพทนายความเพื่อที่จะมาท่องเที่ยว ประเทศแรกที่เธอมานี่คือประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศลาวนะตอนนี้ที่เธอท่องเที่ยวอยู่เนี่ยคือประเทศเวียดนาม คลิปแรกของเธอเนี่ยนะครับหลังจากที่เธอไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยก็คือเธอเนี่ยก็อยากเห็นนะสิ่งที่คนทั่วโลกหลายๆคนอยากเห็นก็คือประเทศเวียดนามเนี่ยกินสุนัขจริงไหมนะครับปรากฏว่าเธอไปเห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ยถึงกับอ้วกแตกเลยก็ว่าได้ คลิปแรกเนี่ยผมจะไม่พูดถึงเพื่อนๆอยากไปติดตามลองไปดูกันเองนะครับแต่ที่ผมจะพูดเนี่ยคือคลิปล่าสุดของเธอ ซึ่งถูกโพสต์ไปวันนี้ อาเดนเนี่ยนะครับซึ่งเธอได้ ท่องเที่ยวที่เวียดนาม นะการท่องเที่ยวของเธอเนี่ยก็เหมือนออกไปสำรวจนะฮะทุกซอกทุกมุมของเวียดนามแต่ว่าคลิปที่เธอไปเที่ยววันนี้นะครับต้องเจอดีนะครับเจอดีที่ผมว่าเนี่ยก็คือว่าด้วยความที่เธอคิดว่าชาวเวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นมิตรนะครับผมนะครับก็เห็นแบบมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมเรียกเธอเนี่ยนะครับลงไปที่ ศาลาริมน้ำนะครับหรือว่าเรือที่อยู่ตริมฝั่งนะครับผมริมน้ำอ่ะก็ ไปตอนแรกก็ชวนเทชาให้กินอย่างดีนะครับแล้วก็อ่ะผู้ชายคนนี้ก็ชวนเธอเนี่ยนะครับผมไปล่องเรือเพื่อที่จะสำรวจแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่าที่เธอพูดคุยกันซึ่งสองคนนี้ต้องบอกก่อนนะว่า คุยกันไม่รู้เรื่องอีกคนนึงก็คุยภาษาอังกฤษไม่ได้อีกคนนึงก็ฟังภาษาเวียดนามไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงคนนี้นะครับหมายถึงอาเดนเนี่ยทำไมถึงยอมไปกับผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเธอคิดว่า แม่ก็ไม่มีอะไรหรอกมั้งนะเขาอาจจะหวังดีเป็นพลเมืองดีอยากให้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะซึ่งเธอก็ไป ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็หลังจากที่พาไปขี่เรือเสร็จปุ๊บนะก็พามาขึ้นฝั่ง นะฮะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่ผู้ชายคนนี้พยายามจะ จับมือหรือว่าช่วยเหลือเธอเนี่ยครับดึงออกมาจากลุกออกมาจากเรือหลังจากที่ เรือนี่มาจอดริมตลิ่งหลังจากที่ไปสำรวจแม่น้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะครับผม จูบผู้หญิง คนนี้หรือว่าอาเดนนั่นเองนะทนายสาวชาวอังกฤษเนี่ยเธอก็ตกใจมากเลย ดึงเธอเข้าไปจูบ อาเดนเธอก็บอกว่าไม่ไม่ไม่นะฉันไม่ได้ ต้องการให้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเธอก็ตกใจมากเธอบอกเธอกลัวมากเลยนะครับเธอก็เลยเดินเพื่อที่จะออกจาก บ้านของผู้ชายคนนี้ แต่ว่า ท่าเรือตรงนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ ไปเอากุญแจคล้องประตูไว้ หรือว่าล็อกประตูไว้นะครับ เธอก็ตกใจมากเลยนะครับ ว่าเอ้ยทำไมถึงมาล็อกประตูอย่างนี้นะครับผม เธอก็ตื่นเต้นพยายามโทรหาตำรวจนะ แต่ตำรวจที่เวียดนามปรากฏว่าไม่รับสายครับผม เธอใช้เวลาโทรเนี่ยนะครับผมหลายนาที ยังไงตำรวจก็ไม่รับสาย ไม่มีใครรับสายเธอเลยนะครับ จนผู้ชายเวียดนามคนนี้นะครับผมก็เลยมาเปิดประตูให้เธอ แล้วเธอก็วิ่งหนีออกมาเลย ก็ต้องบอกว่าสาวคนนี้เธอเจอดีนะเขาให้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่านะครับชาวเวียดนามจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ หลายคนที่ไปดูคลิปเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าตกใจแทนเธอ แต่ตัวเธอเองนะครับ ก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงจนเกินไปนะครับ หลายคนเนี่ยก็เข้าไปตำหนิเธอเหมือนกันว่าเอ้ยคุณเนี่ยก็ไว้ใจคนอื่นง่ายจนเกินไปนะครับ ทุกๆประเทศเนี่ยไม่ใช่เหมือนประเทศไทยนะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เธอก็เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงจริงๆแหละเขาลินอะไรให้กินก็กินดูแบบเป็นคนที่มองโลกในโลกสวยจนเกินไปทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นทนายความถ้าเกิดว่าไอ้ชาวเวียดนามคนนี้มันใส่ยงใส่ยาอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอนะครับ แล้วผู้ชายคนนี้ก็พาพายเรือไปอีกก็ยังตามเข้าไปอีกเนาะคือจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะลองคิดดูนะพี่เพื่อนๆจะไปไหมลองคิดเป็นตัวเองก็ได้ไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นนะสมมติเป็นตัวเราเองอ่ะเขาพาเราไปพายเรือจะไปไหมเขาชวนเราไปบ้านเราจะไปไหม แล้วหนำซ้ำนะครับผมก็ไม่รู้อ่ะผู้หญิงมีใจหรือเปล่านะครับถึงยอมชวนไปไหนก็ไปหมดนะสุดท้ายก็คือผู้ชายคนเนี้ยนะ พยายามจะลวนลามเธอหรือว่าจูบเธอนั่นเองนะครับเหมือนไอ้ผู้ชายคนนี้มันเตรียมตะการไว้แล้วนะครับเพราะว่าประตูตอนที่เธอเดินเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้ล็อก นะมันไม่ได้ล็อกหมายความว่าประตูเนี่ยปกติกลางวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ล็อกหรอกแต่หลังจากที่ไอ้คนเนี้ยมันชวนไอ้ ทนายสาวคนเนี้ยนะครับเข้ามานะมันก็กลายเป็นไปล็อกประตูพอล็อกประตูเสร็จปุ๊บพาเธอไปท่องเที่ยวโน่นนี่นั่นนะแล้วก็พยายามลวนลามเธออ่ะลองไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับผมว่าชาวเน็ตนะครับผมที่เห็นคลิปของเธอแล้วเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะเขาบอกว่าตอนจบนี่ทำให้รู้สึกเหมือนฉากอาชญากรรมเลยนะครับคุณอาเดนมันอันตรายมากเอาใจใส่เป็นพิเศษและลดระดับความไว้วางใจกับคนแปลกหน้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยไปโฮจิมินห์และดาลัดนะฮะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโลกนี้ไม่ได้ปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยเดินทางต้องระวังด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่าโอ้แย่จังเลยค่ะเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณจังต่อไปนี้อย่าไปคนเดียวนะคะติดตามจากประเทศไทยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอาเดนคุณกำลังใช้ชีวิตเสี่ยงจนเกินไปนะยังไงก็โปรดระวังตัวด้วยคุณกำลังอยู่ในสถานที่แปลกๆที่มีคนแปลกหน้าฉันเคยพูดไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ของคุณไปเที่ยวในที่ที่มีผู้คนอย่าไปในที่ที่ไม่มีอะไรสกปรกอากาศคงจะแย่มากฉันเนี่ยดูวิดีโอของคุณแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ดานังเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในเวียดนาม โปรดอย่าไปอินเดีย คุณจะถูกหลอกโดย โดนด่าแน่นอนนะ ฉันคิดว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบสบายๆจนเกินไป ฉันมั่นใจว่าถ้าพ่อแม่คุณดูวิดีโอนี้ พวกเขาคงตกใจมาก เหมือนที่ฉันเคยเป็นในเพร์ลนะครับ ฉันอยากให้คุณอยู่ในประเทศที่มันดีกว่านี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนบทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลอดภัยแค่ประเทศไทย และสิงคโปร์ นี่คือความจริง ไม่ใช่การใส่ร้ายนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับฉันแล้วนะ มันไม่เหมือนกับการลักพาตัวหรอก ผู้ชายเวียดนามแค่พาคุณไปเที่ยวเท่านั้น ได้โปรดระวังอย่าเดินไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามในโลกนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่า ฉันอยากจะพูดอีกครั้งว่านี่ ฉันแสดงความคิดเห็นน้อยมากในช่องของใครก็ตาม ดังนั้นฉันคิดว่าฉันกำลังพูดกับตัวเอง แค่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันคิดว่าผู้คนกล้าหาญที่จะ พิเศษที่จะรักคุณนะฮะ และก็ สืบสวนคุณยังไงก็แล้วแต่เป็นห่วงคุณมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปกับคนที่คุณไม่รู้จักดีพอ เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้ อย่าไว้ใจคนที่คุณไม่รู้จักเดินทางปลอดภัยนะ แต่เพื่อนๆรู้ไหม ในคอมเมนต์เธอเนี่ย ผมเนี่ยรำคาญไอ้นี่มากเลย ผมก็ต้องบอกว่าแม่งเป็นคนไทยนะ แต่มันเป็นโรคจิตหรือเปล่าทุกคน ไอ้เนี่ย นะ ผมอ่านชื่อมันไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ไปดูนะ ผมจะวางลิงก์เธอไว้ให้ ไอ้คนนี้มันเป็นบ้าหรือเปล่า มันเป็นคอมเมนต์นะ ผมชอบคุณคนเดียวจริงจังจากใจครับผม แล้วมันให้ชื่อให้บ้านเลขที่ให้อะไรของเขาหมดเลย ไอ้เนี่ยมันเป็นคนไทย มันบ้าหรือเปล่า ไปคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ คนเข้าไปเตือนมีนะ ไม่ใช่ว่าคนไม่เข้าไปเตือนนะไอเนี่ยนะครับ บอกว่าตอนนี้ผมอยากเจอคุณคนเดียวจริงๆ ตอนไหนนะครับ ผมรอคุณคนเดียวจริงๆ จากใจจากนี่ครับ ส่งรูปหัวใจให้เขารัวๆ คุณจะเดินทางไปไหนมาไหนในจังหวัดเทศบาลอุดรธานี ผมรักคุณคนเดียวจริงจังจากใจนะครับ ชื่อพงษ์ โอ้ มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย โรคจิตนะฮะ พูดตรงๆเลยเพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวของสาวทนายสาวชาวอังกฤษนะครับ ผมได้เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเวียดนามนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยากไปดูที่คลิปวิดีโอต้นฉบับของเธอผมจะปักหมุดไว้ให้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับฟัง สวัสดีนะครับ